และรถมันก็มีคุณภาพด้วยรถมันก็ดีด้วย แต่รถดีไม่ดีมันก็อยู่ที่คนขายด้วย <laughs> จริงๆเพราะรถมันก็เหมือนกันทุกศูนย์ที่ผมซื้อเพราะผมซื้อกับพี่น้อยจริงๆ
ใจ
ถูกใจพี่น้อยจริงๆและ นับถือพี่น้อยเนี่ยเหมือนเป็นญาติสนิทกัน
สวัสดีค่ะ พี่น้อยนิสสันชอยวันนครปฐมนะคะ วันนี้จะนำรถไปส่งมอบนอกพื้นที่ ลูกค้ารายนี้เป็นลูกค้าที่ค้าขายกันมา 10 กว่าปีเช่นเคย เดี๋ยวเราจะพาไปชมภาพบรรยากาศ และความประทับใจว่าทำไมถึงเลือกใช้นิสสันชอยวันกับพี่น้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วค่ะนะคะ เอารถมาส่งมอบ นะคะ ก็สวัสดีพี่เผือกนะคะสวัสดีน้องหนูค่ะ
ครับ
ก็สอบถามความประทับใจในการใช้บริการกับทางน้อยนะคะ ที่ว่าเราค้าขายกันมาก็20 กว่าปีแล้วนะพี่เผือกเนาะ
ได้20 กว่าปีได้แล้วที่ตัดสินใจซื้อกับพี่น้อยเพราะ
ดูแล
พี่น้อยดูแลดีจะย้ายไปศูนย์ไหนจะย้ายบริษัทไหนก็ซื้อแบบพี่น้อยคนเดียวอะไรแทบจะผูกขาดและยังแนะนำลูกค้ารายอื่นนะจริงไหมพี่น้อยให้ลูกค้ารายอื่นซื้อพี่น้อยมาหลายรายเพราะพี่น้อยเขาบริการดีฮะ
ดูแลดี ใช่ได้ อีกหลายราย ค่ะบริการหลังการขายก็ดีมากเลย
<laughs> บริการหลังการขายก็ดีมากด้วยแล้วทำเหมือนแบบเป็นเครือญาติมีอะไรก็ เรื่องติดขัดเรื่องอะไรเกี่ยวกับรถก็โทรถามพี่เขาก็
แนะนำดี
จะแนะนำดีจะบริการดีติดขัดอะไรก็จะแป๊บเดียวแป๊บเดียว แก้ไขได้เร็วและรถมันก็มีคุณภาพด้วยรถมันก็ดีด้วย แต่รถดีไม่ดีมันก็อยู่ที่คนขายด้วย <laughs> จริงๆเพราะรถมันก็เหมือนกันทุกศูนย์ที่ผมซื้อเพราะผมซื้อกับพี่น้อยจริงๆ
ใจ
ถูกใจพี่น้อยจริงๆและ นับถือพี่น้อยเนี่ยเหมือนเป็นญาติสนิทกัน เพราะดูแลดี ซื้อนิสสันอย่างเดียวเนี่ยหลายคันเลยนะ4 ประตูรถกระบะ
ค่ะ
มัน
กระบะรถบรรทุก
ได้
ค่ะ
อุดหนุนจากที่นี่ที่เดียวเลยนี่ก็ออกมาอีกคันแล้ว
ก็ขอบคุณพี่เผือกแล้วก็น้องนุชนะคะ ที่ว่าใช้บริการของทางน้อยอีกคันหนึ่งถ้ามีท่านใดสนใจนิสสันนะคะ ก็ติดต่อได้นะคะ พี่น้อยนิสสันชอยวันนครปฐมค่ะ
เยี่ยม
ขอบคุณค่ะ
<laughs>